อ่าอ่ะเปลี่ยนลุคแล้วค่ะวันนี้มาเป็นแนวใหม่ค่ะ
อ่า ครับผม
หล่อแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับช่วงนี้ก็ขี้เก๊กครับผม
อ่า
<laughs> ช่วงนี้ขี้เก๊กขึ้นนะฮะหลังเพราะว่าคนคนชมเยอะขึ้นครับผมเราก็เลย
อ่ะลูก รู้สึกไงบ้างหลายคนมาว่าหล่อเพราะร้อนเงิน
รู้สึกจะดีใจดีไหมเนี่ยพี่ <laughs> หล่อเพราะร้อนตังค์นะฮะก็มันเป็นเรื่องจริงนะครับผมที่เราเอามาล้อเล่นนะฮะใช่ก็รู้สึกดี
หลายคนก็แซวว่าแน็กสามารถใช้วิใช้ความหล่อของตัวเองได้เป็นประโยชน์แล้ว
อืม ก็ผมจริงอะผมรู้สึกว่าแบบเราแก่ขึ้นนั่นแหละพอเราอายุแบบจะสามสิบอะตอนยี่สิบเก้าเราเลยลองอีกสักครั้งหนึ่งว่าแบบเราจะลดน้ำหนักให้ได้ แล้วก็จะลองแบบลองอยากลองดูว่าแบบมันจะทำได้ไหมเพราะว่าเราลองทำมาแบบหกเจ็ดปีแล้วมันไม่ได้ไม่สำเร็จอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือแบบเออมันลดได้แล้วตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นมาแล้วเพราะตอนนี้ก็แค่เดือนเดียวนะผมขึ้นมาเกือบสิบเอ็ดโลแล้วอะ
แล้วตอนลดตอนลดลดไปเท่าไหร่คะ
ตอนลดเกือบสามสิบโลเลยครับใช่ผมลดจากเกือบแปดสิบลงไปห้าสิบสี่
ก็อยากพิสูจน์ตัวเองแค่นี้เลยเหรอ
ใช่เพราะแค่แบบรู้สึกว่า หนึ่งเราเราเริ่มจะไม่มีจะกินแล้วใช่ไหม <laughs> หยอกก็คือว่าเราเรารู้สึกว่าเราอยากดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราอายุแบบผมว่าถ้าผมปล่อยตัวไปอีกนะมันจะแบบมันจะกลับมายากอะไรเงี้ยครับผม
มันมีจุดไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วจุดพีคเลยอ่ะ
เออ มีจุดมาจุด
จุดพีคเลยนะคือว่าตังค์ในธนาคารเรามันหมด
อ่า
พอแบบเราเห็นจำนวนเงินเนี่ยมันจะไม่เหลือแล้วนะ
ค่ะ
แล้วแบบผมว่ายุคนี้แบบเราต้องมันต้องยอมเหนื่อยอะที่แบบดูแลตัวเองหน่อยที่แบบจะกลับมาทำงานได้อะไรเงี้ยครับผมมันก็มันก็ยาก
อันนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่มุก
เรื่องจริงอันนี้ไม่ได้มุกครับเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเฉยๆครับผม
แสดงว่าเราต้องการคือกลับมาเป็นแน็กคนหล่อ
อ่า ใช่ไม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 ่ขนาดนั้นหรอกก็คือว่าเรารู้สึกว่าแบบเอาจริงแบบแต่ก่อนอะผมเห็นเวลาแบบที่แบบเหมือนชอบมีนักแสดงเขาลดน้ำหนักเยอะแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบแล้วมีคอมเมนต์ในด้านที่แบบว่าแบบเหมือนเสพติดความผอมอะไรเงี้ยนะเราก็ไม่เคยเป็นนะจนแบบว่าตอนที่เราลดอะผมอะชั่งน้ำหนักทุกวันแล้วก็รู้สึกแบบมันต้องลงแบบสองสามวันโลสองสามวันโลแล้วก็เออเราเข้าใจเขาแล้วนะที่แบบว่าทำไมแบบเขาอยากลดลงเรื่อยๆจนผมลงไปแตะห้าสิบสามอะ
ออกกำลังกาย
ไม่ออกครับกินข้าวน้อยลงใช่คือ
เพราะว่าเข้าเงินน้อยด้วย
คือจริงๆอะผมผมเป็นคนแบบติดน้ำพวกติดน้ำอัดลมกับเยลลี่อะไรเงี้ยเราก็
นั้นได้
เราก็งดแล้วก็กินกับข้าวให้มันแบบน้อยลงอะไรเงี้ยครับใช่จะกิน
ไม่แต่รูปแต่รูปที่แน็กลงในโซเชียลไม่เห็นมีรูปไหนที่จะอ้วนที่แน็กพูดมาเลยนะ
ไม่ผมเอาเอาผมปิดหน้าตลอด <laughs> แต่ก่อนเอาไว้ผมยาวก็จะชอบแบบเอาผมมาปิดหน้าแต่จริงๆน้ำหนักผมมาช่วงนั้นคือขึ้นไปแปดสิบแล้วครับเกือบแปดสิบแล้วใช่ใช่ไม่ปกตินะผมหนักเจ็ดสิบสี่ถึงแปดสิบอยู่แล้วมันขึ้นลงนี้ขึ้นลงนี้อยู่แล้วแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมันมันหนักมันจนแบบมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบลดลงมา
อ๋อเหรอ อืม พี่บอกพี่ตกใจเลยแปดสิบ
ไม่ตกใจเลยแปดสิบ
ใช่
ไม่ไม่ตกใจเลยสบายสบาย
แน็กแน็กตกใจแล้วมึง
ดีแล้วจริงๆใครที่ผมอยากบอกว่าใครที่แบบว่าได้ทำงานต้องใช้แบบหุ่นหรืออะไรเงี้ยก็คือว่ากินมามีความสุขกว่าเยอะใช่
ใช้เวลานานแค่ไหนในการลดสามสิบโล
ผมลงเร็วมากผมลงในจริงๆอะคือเดือนเดียวก็ลงเกือบยี่สิบโลแล้วครับแล้วก็คือสองสามสองเดือนเนี่ยก็ลงแตะเกือบสามสิบโลแล้ว
เออ มันมีไอดอลไหม
ไม่มีเลยมีแค่ว่าแบบเราเราเป็นเป็นแบบว่าตอนนั้นอ่ะเราต้องมีที่ชั่งน้ำหนักอ่ะทุกชั้นของบ้านเลยคือตื่นมาปุ๊บชั่งเดินปุ๊บต้องชั่งแล้วต้องเห็นเลขที่มันแบบลดลงลดลงเรื่อยๆแต่พอมันแตะห้าสิบสามปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบมันหน้าแห้งตัวแห้งอะไรเงี้ยครับผมแล้วพอเราเริ่มรีวิวของกินอ่ะมันก็ทำให้เราแบบกลับมาแบบกินหยุดหยุดกินไม่ได้แล้วตอนนี้ใช่
มีใครมาทักเรื่องแบบสุขภาพไหมว่ามันจะเสียสุขภาพ
ไม่มีเลยส่วนส่วนส่วนตัวผมมองว่าของผมเนี่ย ตอนที่ผมน้ำหนักน้อยอ่ะรู้สึกว่าสุขภาพมันดีแบบดีมากตัวผมนะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันกลับมาแบบลุกง่ายวิ่งโหนปีนแล้วก็แบบเฮ้ยรู้สึกร่างกายเรามันแข็งแรงกว่าแต่ก่อนเยอะมากอะไรเงี้ยครับ
พอเรากลับมาแบบว่าเปียะแล้วคนชมว่าอะไรบ้างฮะ
โอ้โหคนเขาชมว่าแบบ ไม่ค่อยมีคำชมนะพี่
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ก็ก็มีชมบ้างก็แบบว่าเหมือนแบบว่ามันก็เป็นแบบเป็นกระแสเป็นพักๆบ้างอะไรเงี้ยที่แบบว่าเหมือนเราแบบไปยืนแบบเก๊กหล่อถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันก็แบบเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยคนก็จะชมว่าแบบเหมือนส่วนใหญ่คนเขาจำไม่ได้มากกว่าอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนแบบเด็กๆรุ่นใหม่บางคนเนี้ยคือเขานึกว่าผมมายังอายุน้อยอยู่แต่จริงๆผมมาสามสิบกว่าแล้วอะไรเงี้ยพอหลายคนรู้ก็แบบตกใจเหมือนกันรู้สึกว่าแบบพอเราน้ำหนักลงอะเหมือนเหมือนมันดูเด็กกว่าตอนปกติด้วยอะไร
ดูเด็กด้วย
แล้ววันที่ไปตัดผมสั้นเท่าเนี้ยความรู้สึกวินาทีนั้นเป็นยังไง
เงี้ย อืม อยากตัดใจจะขาดเลยครับผมตอนตอนตอนที่ว่าผมผมยาวเงี้ยแล้วก็แบบต้องตัดผมสั้นอ่ะแต่ก่อนเนี่ยผมจะไม่ค่อยยอมตัดผมนะจะชอบไว้ผมยาวอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังอะผมรู้ว่าผมแบบเขาจะให้ตังค์เรานะเราก็แบบเมื่อไหร่จะตัดวะเมื่อไหร่จะตัดวะอะไรเงี้ย <laughs> เพราะเพราะว่าพอตัดผมปุ๊บเขาก็
เงินได้ด้วยเงิน
ใช่ครับผมชีวิตนี่ขับเคลื่อนได้ด้วยเงินจริงๆครับก็คือว่าพอตัดผมปุ๊บแบบเฮ้ยตังค์เข้าบัญชีไว้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบทำให้เราแบบเริ่มรู้สึกแบบมีแรงดูแลตัวเองหน่อยอะไรเงี้ย
แน็กรู้สึกไงเวลางานเข้ามาเขาจะทุ่มค่าตัวตัวเลขกับเราค่อนข้างเยอะที่เราให้เปลี่ยนลุคนู่นนี่นั่น
ไม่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 ต้องเยอะมากครับผมเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ต้องเยอะมากก็ไปแล้วครับเดี๋ยวนี้
เขาทุ่มเขาทุ่มตัวเลขเยอะๆเพื่อให้เรากลับมาหล่ออ่ะเหมือนมาอ้อนวอนว่าแน็กกลับมาหล่อเถอะเดี๋ยวที่ให้ตัวเลขอย่างนี้เรามันมีอย่างนั้นมั้ย
<laughs> ฮะ มันมันมันจะเป็นแนวแบบว่าประมาณนี้มากกว่าว่าแบบงานไหนเราคุยกันว่าเราตั้งเป้าว่างานเนี้ยเราอยากได้สภาพตัวเราเหมือนเหมือนใครเหมือนอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามแบบทำการบ้านเรื่องนั้นให้ได้อะไรเงี้ยเรื่องช่วงประมาณเกือบปีอ่ะครึ่งครึ่งปีที่แล้วเนี่ยผมจะจริงจังเรื่องเรื่องน้ำหนักหน่อยก็คือเหมือนแบบว่าถ้าแบบเขาบอกว่าเฮ้ยเหมือนประเทศเนี้ยเขาจะชอบคนผอมมากเราก็จะลดแบบ ตุ้มเดียวเลยเพื่อให้แบบมันดูเรียบผอมหมดทั้งตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะตอนนี้รู้สึกว่าแบบของกินมันอร่อยอะ <laughs> หยุดกินไม่ได้แล้วครับ
แล้วพอหล่อแล้วตอนนี้งานเข้ามาเยอะขนาดไหน
อืมเอาจริงเนี่ยผมผมต้องบอกว่าจริงๆผมยังเป็นคนที่แบบโชคดีมากนะที่แบบว่าคือช่วงที่แบบสภาพอย่างนี้หรือสภาพอย่างนู้นอ่ะมันก็ยังมีแบบผู้ใหญ่ที่ใจดีที่แบบว่าให้โอกาสเราตลอดแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราอะว่าเราแบบอยากอยากรับอยากทำไหมอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็คือว่าผมใช้วิธีแบบ เด็ดขาดก็คือแต่ก่อนอะผมจะไม่ค่อยรับงานพอผมรับปุ๊บผมมีเงินก้อนนึงปุ๊บผมก็
อยู่ได้
หยุดทำแล้วอันนี้ผมก็ให้ผู้จัดการผมนะครับเข้ามาดูแล <laughs> ก็คือเขารับแม่งทุกอย่างเลยครับเป็นระบบมากขึ้น
ก็คือตอนนี้ตอนนี้ก็คือโปรโมทว่าต้องหางานแล้วครึ่ง
<laughs> ใช่
ไม่เพราะก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราไม่มีผู้จัดการ
ปีหลัง
ใช่ก่อนอันนี้ไม่มีผู้จัดการตอนนี้เราก็ไปแบบไปตัดสินใจผิดนะครับไปตกลงกับเขาว่า
รับงานเอง
อ่า
แบบเฮ้ยเราจะทำงานกันครึ่งปีแล้วเขาก็รับทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะแล้วครึ่งปีหลังนี้มีจองตัวกี่งานแล้วเยอะไหม
จริงๆก็ตอนตอนหลังก็มันก็เป็นเป็นเรื่องปกติของเรานะที่แบบมันจะมีแบบงานเยอะบ้างลดลงบ้างเป็นเรื่องปกติมันก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบเราเริ่มได้พักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยเพราะผมก็ไม่เคยแบบทำงานติดกันขนาดนี้มาก่อนเลย
อ่ะ แล้วแน็กงงไหมว่าขนาดเราไม่มีผลงานทางหน้าจอแต่เรามีงานตลอด
อืม ใช่ผมผมยังเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรา ไม่เราเราก็งงเราไม่ค่อยงงแต่ผมอะในจังหวะชีวิตอะเจอเรื่องแบบนี้บ่อยก็คือหนึ่งอะเรายังได้โอกาสจากผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วก็แบบหลายๆคนที่แบบว่ายังชอบในเรื่องแฟนฉันเงี้ยส่วนใหญ่แบบว่าแฟนแฟนคลับผมจะเป็นคนที่แบบอายุเยอะหน่อยอะไรเงี้ยฮะก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสมากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
สินค้ามาเปลี่ยนไปด้วยไหมครับสินค้าต่าง
เปลี่ยนแต่ก่อนเนี่ยสินค้าที่ผมรับปีนี้เป็นสินค้าที่ผมไม่เคยคิดจะรับมาก่อนเลยทั้งทั้งชีวิตนะแต่ก่อนที่ผมจะไม่รับเลย อะไรที่ต้องแบบใช้ทาหน้าอะไรที่ทาตัว
สวยๆงาม
หรืออะไรสวยสวยงามเนี่ยผมแบบพูดแต่ก่อนเด็ดขาดมากเรื่องว่าแบบเราไม่ได้ใช้อ่ะมันก็รับไม่ได้ครับ
แล้วตอนนี้ทำไมถึงรับ
อันนี้ก็คือเหมือนเหมือนพวกเหมือนประมาณว่าอะไรนะเจ้าของสินค้าเขาโอนตังมาให้
ๆเออ
แล้วก็ให้เราใช้ของฟรี
อ่า
ผมก็ทาทั้งตั้งแต่หัวจนเท้าเลยพี่ทาทั้งวันเลยครับพอแบบว่าได้ตังค์ใช่ไหมผมก็ผมก็เลยทาสินค้าทุกอย่างแล้วก็ทดลองใช้จริงๆอันไหนเราไม่แพ้อันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันก็ใช้ได้นะเพราะแต่ก่อนเนี่ย
เออ เออ
มันรู้สึกว่าเราแต่งหน้าปุ๊บเราก็แพ้เราฉีดสเปรย์แล้วก็แพ้เหมือนตอนหลังเนี่ยมันมีสินค้าที่มันเป็นออร์แกนิกมากขึ้นธรรมชาติมากขึ้นเราเลยได้แบบทดลองใช้แล้วก็เหมือนตอนหลังเนี่ยพวกแต่ละสินค้ามันแบบว่ามันต้องผ่านอย.ผ่านอะไรที่ดีมากอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ลองใช้อันไหนที่เราใช้แล้วมันไม่แพ้แล้วก็มาบอกต่อคนอื่นได้ครับ
จริงๆแน็กให้ให้ให้ความมั่นใจแฟนคลับยังไงว่าเราจะรักษาลูกเนี้ย
ใช่ว่าเราจะไม่กลับไม่กลับไปแบบเดิมแล้ว
กี่เดือน เออ
ผมว่าถ้าถ้ามันหมด หมดสัญญาหมดอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
ผมก็ไปเลยครับผม
ขับเคลื่อนด้วยสัญญากับ
ใช่ครับผม
สัญญากี่ปี
สัญญาไม่ไม่ไม่นานหรอกก็คือว่าเราเราทำงานอ่ะตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำหกเดือนแต่พอทำจริงมันก็แบบเวลาหกเดือนปีนี้มันไวมากนะเหมือนรู้สึกว่าเวลาช่วงหลังเนี่ยพอเราอายุเยอะมันไวมากมันผ่านไปไวมากเลยคิดว่าแบบเออลองทำให้ได้สักสองสามปีดูอะไรเงี้ย
เราไม่ชอบหรอกคนชมว่าเราหล่อ
เออ
โอ้ยผมผมว่าการดูแลตัวเองนี่มันเหนื่อยมากเลยครับ
แล้วเราเราชอบตัวเองในแบบนี้หรือว่าแบบก่อนหน้านี้
ผมอ่ะถ้าถ้าชอบในแบบก่อนหน้านี้คือมันมีความสุขตรงที่ว่าเรา ได้กินทุกอย่างแล้วผมกินขนมกินเยลลี่กินอะไรถึงแบบตีสามตีสี่ทุกวันอ่ะนะแต่ว่าตอนนี้คือมันก็ต้องแลกมากับด้วยการที่แบบดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
หรือว่าเพราะเราหล่อแล้วเราคือ
สิงสาราสัตว์คุ้นหน้าเราไหมคะตอนนี้
ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้น หมาเห่าครับตอนนี้
มา
ไอ้ตอนผอมมากๆอะไรเงี้ย
เห่าเพราะเราหล่อเนี่ยนะ
ไม่ไม่เห่านึกว่าแบบใครตัวผมผอมเดินมาอะไรเงี้ยเพราะตอนตอนนั้นผมผอมจริงๆใช่ผมหนัก
แต่คนแซว แสดงว่าแสดงว่าแฟนก็ต้องรีบจำแน็กในลุคนี้เพราะว่าอาจจะไม่ได้เห็น
ใช่
เพราะว่าจะอยู่ไม่นาน
ใช่ใช่แต่ผมว่าถ้าถ้าสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวก็ได้เห็นอีก
อ่า
ครับเพราะว่า
อ่ะหรือว่าเพราะเราหล่อแล้วเรามีแฟนไง
อืม
เพราะเพราะเรามีแฟนเราเลยหล่อหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจริงๆเนี่ยผมหล่อตั้งแต่เกิดแล้วครับ
แต่ตอนนี้มันหล่อมากขึ้น
หยอกหยอกก็คือก็คือว่าผมแบบแบบเหมือนเปลี่ยนเป็นช่วงอายุเราช่วงนี้แบบอยากทำการบ้านเรื่องผอมเราก็ผอมเราอยากแบบว่าตัวใหญ่เราก็อยากตัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือพยายามอยากคุมให้มันผอมให้ได้นานที่สุดนี่แหละ
แต่ตอนนี้คือคลั่งรักเลยใช่ไหมคะ
ตัวผมอาจจะแบบไม่ไม่ได้คลั่งขนาดนั้น <laughs> เป็นแบบผมเป็นคนที่แบบจริงจังนะครับผมในความรักแล้วก็แบบให้ให้ทุกวันเนี่ยมันสำคัญหมดอาจจะไม่ได้เป็นแบบคนที่แบบหวือหวาหรือแบบดูแบบ คลั่งเกินนะตัวผมนะ <laughs> ไม่ได้เป็นขนาดนั้นใช่
แล้วครั้งนี้มันมันเริ่มต้นจากอะไร
มันเริ่มต้นจากตัวผมรู้สึกว่าแบบ เราก็แก่แล้วด้วยนะแล้วก็เรามีโอกาสได้ได้คุยได้เจอกันอีกอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นอะไรที่ดีนะพี่มันพอแต่ก่อนเนี่ยเราจะชอบติดว่าแบบชอบอยู่คนเดียวมากชอบแบบไม่ได้คุยกับใครอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเอาจริงมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเวลามันยังไงมีมันก็รู้สึกดีกว่านะมันมีความสุขดีครับรู้ใจตัวเอง
เหมือนบางคนบอกว่าแบบหาผู้หญิงที่เข้ากับสไตล์เรายากเขาเข้ากับเรายังไง
เอาจริงเราสองคนไม่ได้ไม่ได้เข้ากันได้เลยนะ
เอา
<laughs> เราเราผมจะบอกให้ว่าผมรู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยทุกคนจะพูดว่า คนสองคนอ่ะมันต้องมีอะไรที่คล้ายกัน
เหมือนกัน
มันเลยจะอยู่ด้วยกันได้หรืออะไรเงี้ยแต่ผมบอกให้ว่าพอมาเจอจังหวะชีวิตจริงๆมันมันไม่ใช่เลยมันกลายเป็นสำหรับผมเนี่ย ไม่ได้มีอะไรถ้าถ้าตามที่แบบความรู้สึกที่แบบว่าเราได้คุยกันนะไม่ได้มีอะไรคล้ายกันเลยนะครับ
แล้วประทับใจอะไร
ประทับใจอะไรอ่ะก็คงเป็นคนที่แบบนิสัยดีแล้วก็น่ารักมากๆใช่
จีบจีบเขายังไงจีบ
ก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบตอนหลังเราทำงานใช่ไหมแล้วก็มีทั้งแบบได้คุยแล้วก็ไม่ได้คุยเหมือนที่วันนั้นอ่ะผมไม่ได้เปิดตัวอะไรนะแต่คือเราก็ตอบตามจริงเพราะว่าเหมือนสถานสถานะอะไรเนี่ยเราก็แบบไม่ได้มาถามขอกันแล้วอะตัวผมก็โตแล้วแล้วผมก็ไม่ใช่คนมุ้งมิ้งแล้วก็แบบรู้สึกเขินนะถ้าต้องมานั่งแบบถามว่าแบบเป็นฟงเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าแบบสำหรับผมมันคือเกินจุดนั้นแล้วด้วยแล้วก็เราก็แบบ ไม่ได้คุยกับใครเลยอะไรเงี้ยก็คุยอยู่คนเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าเออ มันไม่ไม่ถึงมันไม่เคยตกลงว่าเป็นคบกันหรือแฟนกันแต่สำหรับผมมันก็เหมือนแล้ว
อะไรที่เลือกเลือกที่จะพูดเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรามีคนคุยแต่เราก็ไม่เปิดเผยว่าเราคุย
นานนานหรือยัง
ครับ
กับใคร
อืม
ทำไมคนนี้เราถึงแบบเปิดเผยคุยเลยทุกคน
คือคือช่วงเนี้ยช่วงนี้ผมคุยคุยกันตัวผมก็คุยจริงๆอะนะผมก็คุยกันแบบจริงๆแล้วก็คนถามเยอะอะไรเงี้ยคนถามเยอะมากแล้วก็ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วก็ตอบตามจริงอะคือผมอาจจะไม่ได้หวานเหมือนคู่อื่นที่แบบว่า หรือทำอะไรให้มันดูสวีทอะไรเงี้ยตัวผมอะนะก็แบบอาจจะไม่ได้ค่อยลงอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คือตอบแบบจริงๆว่า ถ้าตอนนี้เราคุยเลิกคุยอยู่คนเดียวแล้วเราก็แบบ มีอยู่คนเดียวอ่ะมันก็คือคนคุยกันอ่ะมันก็เหมือนนะมันก็ไม่ต่างจากแฟนอะไรเงี้ยนะสำหรับผมนะ
แต่แคปชั่นที่ลงแต่ละอย่างก็คือแบบว่าดูแบบหวานมากอย่างล่าสุดที่บอกแฟนฉันไม่ใช่แค่หนังแฟนฉันก็คือเธอเป็นแฟนฉัน
อันนั้นเป็นเป็นสไตล์เขาใช่ไหม <laughs> ที่เขาชอบลงน่ารักน่ารักคือเขาเขาเป็นคนที่ชอบเม้นอะไรที่แบบดูแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าตัวผมอาจจะไม่ค่อยได้พิมพ์หรือเม้นอะไรแนวนั้นก็คือว่ามันก็คงเป็นอะไรที่แบบทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกว่าได้อ่านแล้วก็รู้สึกแบบยิ้มไปด้วยอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับผมใช่
เอ อ
แล้วเป็นแฟนเก๋ไก่เราหล่อตลอด
ไม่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 ผมว่าตัวผมอาจจะแบบ สภาพนี้ได้ไม่นานอะไรเงี้ยก็คงแบบเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปบ้างเอาจริงก็ยังรู้สึกว่าแบบตัวเราเนี่ยต้องมีความตลกไปด้วยเพราะมันคือชีวิตประจำวันของเรานะที่แบบเราเราอาจจะแบบเก๊กหล่อไม่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วมันก็อาจจะมีสลับสลับกันบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะมัน
เขา
ครับ
ก็จะพี่
ขอไหมคะว่าขอให้คงอยู่ในสภาพนี้
มีมีก็มีมีบ้างที่บอกว่าแบบพี่นิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าตัวผมก็แบบว่านิ่งได้ไม่นานหรอกแต่จริงๆชีวิตผมเป็นคนที่ถ้าช่วงจริงจังก็จริงจังนะเวลาแบบตลกก็จะตลกเวลาเครียดก็อาจจะมีเครียดบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะแล้วคนนี้จริงจังไหมแล้วคนนี้จริงจังไหม
จริงจังจริงจัง
อ่าคนนี้จริงจังอ่ะพอแล้วว่ะ
จริงจังจริงจังอยู่แล้วจริงจังอยู่แล้วโอ้โหรัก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 
อ่า ไม่งั้นพี่ถามหน่อยว่าด้วยความที่เราเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันน่ะเราอยากจะพาเขามาอยู่ในโลกของเราไหมแล้วเราอยากไปอยู่ในโลกของเขาไหม
อืม ผมผมว่าอันอันเนี้ยผมสิ่งสิ่งที่เมื่อกี้ผมยังพูดไม่จบก็คือว่าประมาณว่า มันแปลกมากตรงที่ว่าเราอาจจะไม่ได้มาอยู่แบบโลกเดียวกันมาก <laughs> เพราะว่าเราเราเราความเห็นไม่ตรงกันหลายอย่างแต่ว่าไอ้ไอ้สิ่งเนี้ยมันแปลกดีที่แบบรู้สึกว่ามันทำให้เรายังคุยกันได้อยู่สำหรับผมก็คือว่าไอ้เรื่องนี้แหละที่แบบเราปรับความเข้าใจกันไม่ได้สักทีคุยกันไม่ได้เถียงกันตลอดมันเลยอยู่กันนานนะมันแปลกดีมันไม่เหมือนคู่อื่นนะผมว่า
ก็คือตีกันตลอด
แบบคือแบบอาจจะเถียงเรื่องงานเนี่ยผมจริงๆผมก็อยากทำงานหลายครั้งนะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบความคิดเราอาจจะยังแบบไม่ได้ตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็แบบเป็นหัวคิดที่แบบว่าเก่งมากๆคนหนึ่งนะที่เพราะเขาชอบคิดงานเองเหมือนกันเราก็ชอบคิดงานเองอะไรเงี้ยพอมันอยู่ด้วยกันมันเลยแบบเริ่มงานกันยังไม่ได้เราเลยรู้สึกว่าถ้าลงอ่ะเราลงอะไรที่มันเป็นธรรมชาติน่ารักเหมือนสิ่งที่เราชอบคล้ายกันนะมันจะมีเรื่องดนตรีเรื่องเพลงที่เราชอบการร้องเพลงชอบดนตรีเนี่ยผมว่าก็อาจจะให้คนได้เห็นมุมนี้มากหน่อยมากกว่างานอะไรเงี้ย
ก็แสดงว่างานคู่ก็มีติดต่อเข้ามา
มีมีมีผมว่าถ้าวันหนึ่งเราเราคุยกันรู้เรื่องขึ้นนะ <laughs> แบบยอมที่จะแบบว่า คนละครึ่งอะไรเงี้ยตัวผมจริงก็ยอมนะก็ก็เดี๋ยวเราก็อาจจะได้เห็นแบบงานที่มากขึ้นแต่ว่าผมว่าจริงๆว่าการทำงานที่ดีของเราก็อาจจะเป็นงานที่แบบเกี่ยวกับด้านเพลงด้านดนตรีด้านแบบว่าตลกตลกอะไรเงี้ยครับผม
พาเขามารู้จักสิงสาราสัตว์ของเราบ้าง
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าคือผมรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงแปลกๆเนี่ย เราต้องดูแลเองอะนะพวกสัตว์เลี้ยงแปลกๆแบบแต่ละคนไม่ได้ไม่ได้ชอบเหมือนกันหมดนะครับผมเหมือนว่าผมอยู่ดีผมจะอุ้มตัวเหี้ยไปเซอร์ไพรส์เขาเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนนะฮะเราก็ต้อง ตัวเหี้ยหรือว่าตัวอะไรแปลกๆเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเลี้ยงของเราเองเหมือนเดิมครับผม
แต่เขาส่งจิ๊กส่งส่งอะไรให้ดูไม่ใช่หรอ
ถ้าเราถ้าเราพาเขามารู้จักน้องๆเรามะ ตัวเฮ่เลย
ไม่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 ถ้าถ้าตัวแปลกมากจริงจะไม่ไม่ได้ค่อยแนะนำให้ใครรู้จักอยู่แล้ว
เออตั้งแต่พี่ฟังมามุมโรแมนติกตรงไหนกันอ่ะ
มุมโรแมนติกผมหมอผมว่าสำหรับผมแบบ ไม่ค่อยมีหรอก <laughs> ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีผมต้องพูดจริงๆว่าแบบว่าเราเราไม่ได้โกหกนะแต่ว่าเราเรามีความสุขตัวผมมันมีความสุขที่มันเป็นแบบนี้แหละที่แบบ เหมือนมันเรียนรู้ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันใช้เวลานานถึงสถานะตัวผมจะไม่ไม่ขอกันไม่ให้กันมีช่วงเวลาที่แยกย้ายมีช่วงเวลาที่กลับมาแต่คือตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบเราคุยกันอ่ะมันก็มีความสุขที่เราเป็นอย่างนี้กันนะครับผม
คุยกันนานหรือยัง
โอ้ผมผมจริงๆก็ มีช่วงที่ผมไปจีบหลายรอบอยู่ครับผมจนแบบว่าตอนหลังเรารู้สึกว่าแบบว่ามันต่างคนก็ต่างไม่ได้คุยกับใครอะนะแล้วเราก็ได้ได้มีโอกาสมาคุยกันแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ มันดีกว่าไม่ได้คุยกันอะใช่
อ่ะอย่างตอนที่จีบหลายๆรอบมันเหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเหนื่อยตรงที่เถียงกันมากกว่า <laughs> คุย
แล้วทำไมอยู่ดีถึงคลิกกันอ่ะ
ไม่มีครับเรายังไม่ได้คิดอะไรกันขนาดนั้นไม่ผมผมพูดแบบจริง
ไม่มีไม่มีคลิก
อ่าแล้วไหนบอกว่าสิบสองสิงหาเป็นวัน
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอย่างอย่างที่ว่าเขาเล่นมุกว่าวันที่สิบสองสิงหาอะไรเงี้ยตัวตัวผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ให้วันนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าวันนั้นมันเป็นเป็นวันที่ของครอบครัวอีกอย่างหนึ่งอะนะ
เราง่ายๆอ่า
ตัวผมอยากมองว่าแบบว่าเออ สิบสามก็ได้ถ้าจะคบหรือแบบว่าตัวเราไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องระบุวันอะไรกันขนาดนั้นแค่ว่าคุยกันแล้วมีความสุขนะผมว่ามันก็โอเคแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่น่ารักน่ารักชอบพิมพ์อะไรดูน่ารัก
ทำไม ทำไมถึงต้องจีบคนนี้เพราะอะไรเขามีอะไรดึงดูดรู้สึกว่าน่าจะมาเป็นแฟนเรา
ผมผมว่าน่ารักนั่นแหละน่ารักน่ารักแล้วก็แบบนิสัยดีแล้วก็ชอบร้องเพลงด้วยชอบร้องเพลงชอบทำดนตรีอะไรเงี้ยผมคนแบบชอบเวลาเขาร้องเพลงมากๆเพราะเขาร้องเพลงเพราะมากก็อยากให้แบบหลายคนได้เห็นไอ้ด้านที่เขาแบบร้องเพลงมันมันน่ารักเก่งมาก
แล้วแน็กแล้วแน็กคิดว่าอะไรในตัวเราที่ครั้งเนี้ยเขายอม
เขายอมเป็นแฟนเรา
ไม่มีผมผม
ไม่มี
ผม
ไม่มีเลย
ผมบอกจริง เรื่องหล่อผมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
เออพี่แจ็คไม่ผ่าน
ไม่ไม่ไม่ผมหยอกผมหยอก
เออ
ก็คือผมรู้สึกว่านั่นแหละมันมันแปลกตรงที่ว่าเราไม่ได้คิดกันได้ทุกเรื่องเราไม่ได้คุยกันได้ทุกเรื่องเรื่องงานเราความเห็นไม่ตรงกันแต่เราน่าจะเป็นแค่เรื่องคำตอบง่ายๆเลยก็คือว่ามันอาจจะแค่มีความสุขในการคุยกันมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่ะแน็ก
ก็มีมีบ้างนะการคุยไม่รู้เรื่องของเราอะแต่สำหรับผมมันว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าเราจริงๆผมเราก็ไม่ได้อายุน้อยกันแล้วนะทั้งคู่แล้วก็แค่รู้สึกว่าแบบถ้างานไหนความคิดไม่ตรงกันอะไรเงี้ยเราก็แค่ไม่ทำแค่นั้นเองใช่ครับผม
แน็กพอเปิดตัวเป็นไงคะคนแบบแซวเราเยอะไหมคะแบบว่ามี
แซวแซวจริงๆแซวตั้งนานแล้ว <laughs> แซวตั้งแต่ทั้งตอนยังไม่ได้คุยทั้งตอนคุยนะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่อาจจะไม่ได้เห็นผมหวือหวามากหรือผมที่แบบว่าต้องลงอะไรแบบเยอะอ่ะผมอ่ะเพราะว่าผมผมรู้สึกห่วงความรู้สึกคนนะการที่ว่าแบบว่าผมถึงเราจะมั่นใจในในการคุยกันแค่ไหนมั่นใจในความมั่นคงแค่ไหนแต่ผมยังรู้สึกว่าแบบมันมีตัวอย่างให้เห็นหลายๆคู่นะว่าแบบอย่าไปตัวผมอาจจะไม่รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปหวือหวาอะไรเกินเพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะพอคนผิดหวังหรืออะไรอ่ะเราเดาไม่ถูกหรอกว่าชีวิตสองคนมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างมันกลัวทำให้คนอื่นผิดหวังอะไรเงี้ยก็รอให้เวลามันแบบเป็นตัวที่แบบค่อยๆทำให้เห็นอะไรมากขึ้นมากขึ้นดีกว่าครับผม
นะวันนี้ถือว่าเรียกแฟน
เรียกแฟนไหม
ผมผมไม่เคยเรียกกันอย่างนั้นเลยตัวผมนะไม่เคยเรียกเลยจริงๆแต่ว่าสถานะมันเหมือนกันสถานะน่ะมันไม่ต่าง
เรียกที่รัก
แฟนฉันเนี่ยหรอ
ใช่โอสถานะมันก็คือเหมือนแฟนเหมือนอะไรทุกอย่างอะแต่ว่าตัวตัวผมไม่ใช่เป็นคนที่แบบ แฟนจ๋าอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าแสดงแสดงว่าแสดงว่าทุกวันนี้ก็คือทำทุกอย่างก็คือเหมือนแฟนกัน
เหมือนสำหรับผมอะก็คือเหมือนเรากลับมาคุยกันครั้งนี้คือแบบมันก็คือเหมือนอะเราไม่ได้ไม่ได้ต่างคนไม่ได้มีใครนะเรามีกันแค่คุยกันสองคนอะมันก็คือมันไม่ต่างอะแล้วผมไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ย
แล้วพี่พี่แล้วพี่จะพาดหัวว่าได้ว่าอะไรบ้าง
ไม่ก็เห็นโอ้เห็น
เราเป็นแฟนนะ
เห็นจริงๆอย่างวันนั้นที่ว่าเห็นทุกคนพลาดว่าอะไรนะเปิดตัวอะไรเงี้ย วันนั้นนะผมเหมือนน้องๆก็ถามในตอนผมไลฟ์แล้วเขาก็ถามผมผมก็ไม่รู้จะตอบไงก็ก็ตอบจริงๆนะสำหรับผมเนี่ยคือ สภาพผมสองคนอ่ะ ผมต้องเรียกมันอย่างเงี้ยสภาพสภาพของเราสองคนอ่ะมันไม่ใช่แบบเด็กที่มากุ๊กกิ๊กแล้วนะมันก็คือสำหรับผมมันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างจากแฟนแล้วแค่ว่าทุกอย่างว่าแบบใครจะเรียกอะไรก็ได้เลยอะไรเงี้ยผมก็คือแบบเหมือนมีความสุขที่ได้ได้คุยได้เจออะไรเงี้ยมันก็มีความสุขมากๆครับผม
มันชุ่มชื่นหัวใจใช่ไหม
อ่ะแล้ว
ดีก็คือก็ดีดีดีมากๆนะ
อ่ะเราเรียกเขาว่าอะไรอ่ะ เก๋ไก๋สไลเดอร์เหรอ
เรียกแฟนกันนะ
ไม่ผมบางทีก็น่าจะเรียกก็น่าจะมีมีคำว่า
ที่รัก
ว่า
เรียก
ที่รัก
ที่รักก็เคยมีเรียกบ้างนะครับผม
ว่าอะไรอ่ะ
แล้วก็ผมกำลังนึกอยู่ ตัวนะน่าจะเรียกตัวเหมือนกันเลยตัว ใช่ใช่เขาเรียกผมเรียกผมพี่ ต้องเป็นแค่ตัวเองนะตัวเองอื่นไม่ได้ใช่ใช่ฮะ
คือที่ควรถามเลยค่ะคือแบบว่าจังหวะที่จังหวะเดียวกันเนาะ
อืม
ว่าเออแฟนเก่าของเก๋ไก่เขาก็เปิดตัวแฟนเออแล้วมันเหมือนแบบจังหวะ
อืมอืมครับผม
ประจวบประจักษ์
เหมือนว่าเออมามาแบบมีคนรู้ใจพร้อมกันเหมือนแบบ
จังหวะเดียวกัน
อืม
ว่าทำ
ใช่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วตัวตัวผมก็ได้ไปดูนะครับผมแล้วก็อะไรแต่ผมมองว่าแบบ
จริงกันหรือเปล่าเออ
มันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราเราต้องทุกคนต้องให้เกียรติกันนะแล้วก็ต้องมองว่าถ้าเขาแบบเป็นคู่ที่น่ารักเราก็ต้องเปิดใจแล้วก็คือทุกคนแบบน่ารักหมดอะไรเงี้ยครับถ้าทุกคนเขาจะได้ทำงานด้วยกันหรือว่าแบบส่งเสริมกันนะเราก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าต้องยินดีกับเขาอะไรเงี้ยครับผม
เราก็ไม่ได้แข่ง
ไม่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 ผมผมโตแล้วผมอายุสามสิบแล้วผมแบบจริงๆไม่ได้คิดเรื่องอะไรพวกนี้เลยครับผม
ไม่ใช่คอนเทนต์เนาะไม่ใช่
เออใช่เออพวกกลัวแบบไปเก็บข่าวเออกลัวเก็บข่าวแล้วเป็นคอนเทนต์อ่ะ
ไม่ใช่ โตเหรอหรืออะไร อ๋อไม่ไม่ไม่ ผมอะไม่ไม่ไม่ใช่คอนเทนต์อะไรสักอย่างผมเป็นคนไม่ไม่โกหกคนอยู่แล้วเหมือนผมบอกอะเหมือนเหมือนความรู้สึกเราเป็นยังไงเราก็บอกอย่างนั้นเราคุยกันยังไงเราไม่ได้ตกลงอะไรเราตกลงอะไรกันเราให้เกียรติซึ่งกันและกันมันก็เป็นแบบตามที่ผมบอกอะครับผมใช่
อย่างนี้สาวๆอกหักทั้งประเทศนะคะ
ผมไม่อกหักหรอกใช่สภาพผมมีคนอกหักด้วย <laughs> ไม่หรอกก็คือผมรู้สึกว่าผมก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ผมไม่ได้แบบมีแบบ ไม่ได้มีแบบเหมือนถ้าเรียกก็เหมือนถ้าคนเรียกแฟนใช่ไหมก็ไม่ได้มีคนคุยที่แบบอย่างนี้มานานมากแล้วด้วยนะผมก็รู้สึกว่าแบบทุกคนก็ต้องแบบยินดีกับพวกเราด้วยนะอะไรเงี้ยใช่เหมือนที่แบบเวลาผมเห็นคู่ใครเราก็ต้องยินดีดีใจกับเขา
แต่งงานเลยไหมนี้แต่งงานเลยไหม
โอ้ยเรื่องแต่งงานต้องดูให้ให้รอดก่อนต้องให้สองคนอยู่กันรอดก่อนนะครับผมใช่ครับ
มองมองเห็นภาพเขาเป็นเจ้าสาวเราเลยไหม
ผมเห็นภาพเลยครับ ผมว่าต้องเห็นภาพที่ว่าทำงานคู่กันให้ได้ก่อน แล้วก็ไม่เถียงกันแล้วก็แบบว่าคุยกันรู้เรื่องเคลียร์ทุกอย่างก่อนเนี่ยผมว่ามันก็อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตใช่ตัวผมว่าอาจจะอายุเยอะแล้วแต่เขายังอายุน้อยกว่าก็อาจต้องให้เวลาอะไรอีกหลายๆอย่างเนี่ยครับผม
อ๋อดีใจนะมีแฟนแล
แต่เหมือนอย่างเรื่องสไปร์
ใจ้ด้วย
ว
คือทาง
นะ
ดีใจด้วย
อย่างเรื่องสไปร์ก็คือฝั่งนั้นน่ะเหมือนโดนโจมตีว่าแบบมาเปิดหลังเราเพราะว่าต้องการที่จะแบบ
อืม อืมใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ก็คือคืออยากบอกทุกคนเลยนะว่าผมส่วนตัวเนี่ยผมก็ไปอ่านคอมเมนต์นะครับผมหลายคนที่ไปผมบอกว่าอยากอยากให้แบบว่าผ่อนคลายนะอย่าไปเครียดอย่าอย่าไปแบบว่าอย่าไปอย่าไปเปรียบเทียบนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องต้องให้เกียรติทุกคนคือ ถ้าใครดูอะไรแล้วนี่ก็เราก็แค่แบบอยู่เฉยๆไปก็ได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวผมก็ต้องให้เกียรติกันอยู่แล้วแล้วก็เขาก็ไม่ได้แบบมาโจมตีอะไรฝั่งผมเลยนะครับผมฝั่งเขาก็น่ารักในแบบของเขานะครับผมก็ต้องเปิดใจแล้วก็ให้เกียรติกันและกันทุกคนด้วยครับผมอะไรเงี้ยใช่
โอเคดีใจนะมีแฟนแล้วนะมีแฟนแล้ว
อืม ใช่